นี่ครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับที่เราออกมาได้ ดูตรงนี้อีกทีครับงัดขึ้นมา ทีละต้นนะครับ นี่ ความงามของเขาครับรากก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือ โด่ไม่รู้ล้มครับนี่ สองต้นแล้วครับ ในวันนี้มาเจอแล้วเขาจะเป็นกอใหญ่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราก็เอาไปใบจะมีขนนิดๆนะครับ พอนุ่มๆนะฮะนี่ฮะ นี่เขากำลังขึ้นยอดนะครับ ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองงัด ตัวนี้ขึ้นมาดู ต้นนี้ต้องงัดครับ นี่ครับ แล้วเขาจะอยู่บนดินจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่รากครับ รากเขาจะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกับใบ กับยอดนะครับ นี่คือโด่ไม่รู้ล้มทั้งกอ วันนี้มาเจอกอใหญ่ครับหลายต้นนะก็ขึ้น นี่ครับ นี่ครับ ถือว่ากอใหญ่มากครับ นี่ใช้ทำเป็นยาได้เยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าเราใช้ประกอบยาเนี่ยจะไม่ได้ ใช้มากมายนะครับนี่ได้กอหนึ่งครับแต่ทีนี้ผมถ่ายหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ทำไมคำว่าโด่ไม่รู้ล้มนี่คืออะไร นี่คือของจริงครับนี่ยอดครับนี่เขาโดขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่ช่อครับ เป็นช่อเขาครับนี่โดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่กำลังจะแก่เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือใบนี่คือต้น นี่คือตัวที่เขาออกมานะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆนะต้นก็เป็นขนนะฮะขนเล็กๆครับนี่ขึ้นมา นี่คือโด่ไม่รู้ล้มนะครับนี่ดอกเขาครับ นี่ขึ้นดอกออกมาแบบนี้นะครับนี่ พอดอกจบเขาก็จะเป็น เป็นเม็ดเป็นเมล็ดนะครับ แล้วก็จะกระจายอยู่แถวนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเนี่ยก็มักจะเจอเป็นกลุ่มๆนะครับ นี่คือลักษณะของเขาครับ โด่ไม่รู้ล้มนะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นดินที่เขาชอบมากครับเพราะว่าดูแล้วมีลักษณะต้น ใหญ่ต้นอวบนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นใหญ่ต้นอวบแล้วก็ดูยอดที่เขาแทงขึ้นโดขึ้นมาเนี่ย นะครับ นี่นะฮะ ถ้าไม่ไฟไหม้ไม่ ถูกลมหรือผุก่อนจะไม่มีล้มครับ นี่คือยาบำรุงนะครับ เป็นยาบำรุง ทั้งผู้หญิงผู้ชายฮะส่วนมากเมื่อก่อนนี้ปู่ย่าตายายเราจะใช้ในการ กินเพื่อที่จะ แก้ปวดแก้เมื่อยนะครับกระจายเลือดกระจายลมพวกนี้นะฮะ ตอนหลังเราก็ตั้งชื่อแบบโด่ไม่รู้ล้มก็เลยทำให้ผู้คนเห็นว่าเป็นยาโดปแต่ก็เป็นยาที่บำรุงกำลังครับฟื้นฟูกำลังแก้ปวดแก้เมื่อยคลายเส้น คลายเอ็นได้เป็นอย่างดีนี่แหละคือสรรพคุณ ที่หลักๆของโด่ไม่รู้ล้มนะครับเมื่อเลือดลมเดินดีก็แน่นอนครับทำให้เรามีกำลังวังชาดีครับ อาจารย์เช้า Channel ครับเป็นช่องสมุนไพรที่ตอนนี้พาท่านเข้าป่าลึกพอสมควรแล้วนะครับก็มาดูต้นสมุนไพรที่จริงๆแล้วเขาอยู่ในป่าครับ